จังหวัดอุดรธานีค่ะ จัดพิธีเฉลิมฉลองการก่อตั้งเมืองอุดรธานี 130 ปี และก็มีการรำบวงสรวงสดุดีพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พาไปที่บริเวณลานหน้าพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนายพลากรสุวรรณรัตน์ค่ะองคมนตรีเป็นประธานประกอบพิธีวันที่ระลึกเฉลิมฉลองการก่อตั้งเมืองอุดรธานีครบ130 ปี
ครับโอกาสนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีก็ได้นำชาวอุดรธานีประกอบพิธีทางสงฆ์ทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน130 รูปครับประกอบพิธีถวายราชสักการะด้วยพานพุ่มดอกไม้สดพิธีบายศรีสู่ขวัญสู่ขวัญบ้านสู่ขวัญเมือง ถวายเครื่องสังเวยบูชาและอ่านประกาศสดุดีเฉลิมพระเกียรติพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมที่เลือกบ้านหมักแข่งเป็นชัยภูมิตั้งเมืองสร้างบ้านแปลงเมืองจนเจริญเติบโตเป็นเมืองอุดรธานีฮอดปัจจุบันนี้ครับและการรำบวงสรวงสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมพระผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานีที่ถือเป็นประเพณีที่จัดขึ้นทุกปีครับ โดยปีนี้มีประชาชนมาร่วมรำบวงสรวงในรอบอนุสาวรีย์และกระจายออกไปตามถนนนี่หาสายจำนวนนี่โอ้ยมากมายเลยครับ
ค่ะ
ถือเป็นพลังแห่งความศรัทธาที่ พี่น้องชาวอุดรธานีที่มีต่อพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมซึ่งถือว่าพระองค์ท่านครับยังคอยปกปักรักษาคุ้มครองบ้านคุ้มครองเมืองรวมไปถึงปกปักรักษาชาวอุดรธานีให้อยู่เย็นเป็นสุขตราบจนฮอดทุกมื้อนี้ล่ะครับ ถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีซึ่งทุกภาคส่วนก็ร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีผลักดันงานนี้อันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ค่ะจากนั้นค่ะก็เข้าสู่พิธีการรำบวงสรวงที่คุณต๋อมบอกว่า รำบวงสรวงค่ะรอบอนุสาวรีย์และก็กระจายออกไปบนถนนหาสายจำนวนหลายเลยค่ะสำหรับการรำบวงสรวงในปีนี้ค่ะก็ได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงสุวรรณสิริทองใหญ่ทายาทราชสกุลทองใหญ่พร้อมบุรุษสตรีชาวอุดรธานีมาร่วมรำบวงสรวงกว่า
แม่นครับ
13,000 คนค่ะ
ตัวเลขสวยบ่ครับ
เลขสวยเลย
ก็ ครบรอบ 130 ปี
ค่ะ ครบรอบ130 ปีและก็มาร่วมรำบวงสรวง 13,000 คนค่ะ
130